บทที่ 5 การประมาณค่าช่วง การประมาณค่าช่วงด้วยวิธี IDW เปิดชั้นข้อมูลจุด ชื่อ Spot ซึ่งมีค่า เปิดชั้นข้อมูลโพลีกอนชื่อ Province ซึ่งเป็นขอบเขตจังหวัด ไปที่ ArcToolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Interpolation เลือก IDW ช่อง Input ให้ใส่ข้อมูล Spot ช่อง Z Value ให้ใส่ฟิลด์ที่เก็บค่าความสูง คือ Elevation ช่อง Output ให้เลือกโฟลเดอร์แล้วตั้งชื่อ ช่อง Output Col Size ให้ใส่ค่าขนาดของพิกเซล จากนั้นกด Evaluate เพื่อตัดขอบข้อมูล เลือก Processing Extent เลือกขอบเขตพื้นที่ จากนั้นเลือก Raster Analysis ช่อง Mask เลือก Province ซึ่งเป็นขอบเขตจังหวัดที่จะทำการตัด จากนั้นเลือกโอเค เลือกโอเค จะปรากฏผลลัพธ์การประมาณค่าช่วงด้วยวิธี IDW ค่ะ การประมาณค่าช่วงด้วยวิธี Natural Never ใช้ข้อมูล Spot ไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Interpolation เลือก Natural ค่ะ ช่อง Input ให้ใส่ชั้นข้อมูลค่ะ ช่อง Z Value ให้ใส่ฟิลด์ที่เก็บค่าความสูง ช่อง Output ให้เลือกโฟลเดอร์แล้วตั้งชื่อ ช่อง Output Col Size ให้ใส่ค่าขนาดของพิกเซล จากนั้นเลือก Environment เลือก Processing ค่ะ Raster Analysis ค่ะ ใส่ค่า Mask เลือกโอเคค่ะ เลือกโอเคค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์การประมาณค่าช่วง การประมาณค่าช่วงด้วยวิธี Spline แบบที่ 1 นะคะ แบบ Regulated ให้ใช้ข้อมูล Spot ค่ะ ไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool ค่ะ เลือก Interpolation เลือก Spline ค่ะ ช่อง Input ให้ใส่ชั้นข้อมูลค่ะ Z Value Field ให้ใส่ฟิลด์ที่เก็บค่าความสูง ช่อง Output ให้เลือกโฟลเดอร์แล้วตั้งชื่อค่ะ ช่อง Output Col Size ให้ใส่ค่าขนาดของพิกเซล ช่อง Spline Set มีให้เลือก 2 อย่าง เลือก Regulated จากนั้นเลือก Environment ค่ะ ใส่ค่า Mark ค่ะ เลือกโอเค และเลือกโอเคค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์การประมาณค่าช่วงนะคะ แบบที่2นะคะ เป็นแบบ Tension ให้ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Interpolation ค่ะ แล้วเลือก Apply ค่ะ ใส่ชั้นข้อมูล Spot ที่ช่อง Input ค่ะ ช่อง Z Value ให้ใส่ฟิลด์ที่เก็บค่าความสูงค่ะ ช่อง Output ให้เลือกโฟลเดอร์แล้วตั้งชื่อค่ะ ช่อง Output Count Size ให้ใส่ค่าขนาดของพิกเซลค่ะ จากนั้นให้เลือกเป็น Tension ค่ะ เลือก Environment ค่ะ เลือกโอเคค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์การประมาณค่าช่วง แบบที่ 2 แบบ Tension นะคะ การประมาณค่าช่วงด้วยวิธี Kriging นะคะ ไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Interpolation เลือก Kriging ค่ะ ช่อง Input ให้ใส่ชั้นข้อมูล ช่อง Z Value Field ให้เลือก field ที่เก็บค่าความสูงค่ะ ช่อง Output ให้เลือกโฟลเดอร์แล้วตั้งชื่อค่ะ ช่อง Output Cal Size ให้ใส่ค่าขนาดของพิกเซลค่ะ จากนั้นเลือก Environment ค่ะ เลือกโอเคค่ะ เลือกโอเคค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์ การประมาณค่าช่วงด้วยวิธี Kriging นะคะ การประมาณค่าช่วงด้วยวิธีเทรน ไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Interpolate เลือกคำสั่ง Trend ค่ะ ช่อง Input นะคะ ให้เลือกข้อมูล Spot ค่ะ Z Value นะคะ ให้เลือกค่าความสูงค่ะ Output ตั้งชื่อค่ะ ช่อง Output Call Size นะคะ ให้ตั้งเป็น 40 ค่ะ เลือก Environment นะคะ ให้เลือกพื้นที่นะคะ ช่อง Raster ก็ให้เลือกพื้นที่ขอบเขตกันค่ะ เสร็จแล้วกดโอเค แล้วก็กดโอเค จะปรากฏผลลัพธ์การประมาณค่าช่วงด้วยวิธีการเทนะคะ การประมาณค่าช่วงด้วยวิธี Topo to Raster นะคะ เปิดชั้นข้อมูล Spot Stream Contour Province จากนั้นก็ไปที่ Arc Toolbox นะคะ เลือกคำสั่ง Topo to Raster ช่อง Input นะคะ ให้ใส่ข้อมูล ที่เราเลือกออกมานะคะ ทั้ง 4 ข้อมูลเลย ช่อง Output ให้ตั้งชื่อค่ะ ช่อง Field นะคะ On Spot ให้เลือกเป็น Elevation แท็บนะคะก็ให้เลือกเป็น Point Elevation Strip นะคะ ก็ช่องก็เลือกเป็น Strip ค่ะ Contour นะคะ ก็ให้เลือกเป็น Elevation อีกช่องหนึ่งให้เลือกว่า Contour Province นะคะ ช่องที่ 2 นะคะ ให้เลือกเป็น Modeling ค่ะ เสร็จแล้วก็ช่อง Output นะคะ ให้ตั้งชื่อ เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บแล้วก็ตั้งชื่อ Output Call Size นะคะ ให้เลือกเป็นให้ใส่ค่านะคะเป็น 40 แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์การประมาณค่าช่วงด้วยวิธีการ Power to Raster นะคะ การสร้าง TIN นะคะ ไปที่ Arc Toolbox เลือก 3D Analysis Tool ค่ะ เลือก TIN Management ค่ะ เลือก Create TIN ค่ะ ช่อง Output นะคะ ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บแล้วก็ตั้งชื่อค่ะ Save ค่ะ ช่อง Input นะคะ ให้เลือกข้อมูลทั้ง 4 ตัวเข้าไปนะคะ ก็คือ Spot Contour Street Province ค่ะ ช่อง Hide Field นะคะ ช่อง Street กับ Province ให้เปลี่ยนค่าเป็น None ค่ะ ให้เปลี่ยนค่าเป็น None ช่อง FF นะคะ Street ให้เปลี่ยนเป็น Flow ส่วนช่อง Province ให้เปลี่ยนเป็น Headline ค่ะ ส่วนช่องสุดท้ายนะคะ Tab Field นะคะ Spot ให้เปลี่ยนเป็น Elevation ค่ะ เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์การสร้าง TIN ค่ะ